ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมชุดสไลด์สี่ สี่ชิ้นนะครับ คือเป็นกระจกรางทองนะฮะ สี่เหลี่ยมรางทองฮะ สวยๆครับ ลองซูมกระจกให้ลูกค้าดูหน่อยครับ กระจกรางทองนะครับ สวยๆครับ ความกว้างของชุดนี้ก็อยู่ที่สามเมตรสามสิบนะฮะ ความสูง สองเมตรแปดเซนนะครับ ก็เวลาสไลด์นะครับ ครับสไลด์ได้สุดนะครับ เข้าในบ้านนะครับ แล้วก็ปิดครับ ครับ ชุดนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบกระจกนะฮะ ลายกระจกใหญ่ๆนะฮะ สวยๆนะครับ รางทองนะฮะ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะครับ